มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า เป็นไงวันพักผ่อน สบายดีกันไหมจ๊ะ ออกไปทานกับข้าวข้างนอกกันหรือเปล่าจ้าหรือว่าทำกันเอง วันพี่ตู่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวหรอกวันนี้ เหมือนเดิมจ้ะ อาหารแซ่บๆ อาหารบ้านๆจ้ะ หลนปลาร้า หลนปลาร้าพริกแค่พริกแห้ง มานะจ๊ะ นี่ ปลาร้าพริกแห้ง ทานไหม นี่ เต็มคาราเบล พี่ตู่ก็ทำไม่ ปลาร้าหลน อืม แซ่บ นี่ ทานกับผัก ปลาร้าหลนแซ่บปลาร้า แจ่วตำแจ่ว ทานกับผักชี ทานกับมะเขือ ผักดิบ กระหล่ำ กระหล่ำกระหล่ำ กระหล่ำดิบ นี่ หน่อไม้ซอย โอ้ยอร่อยนี่ เข้ากันนี่ หน่อไม้กับเอ่อ ปลาร้า น้ำปลาร้า แซ่บแซ่บ ปลาทู ปลาทูทอดตัวนึง ทอดสวยๆกรอบๆปลาทู เท้าไก่เล็บมือนาง ตรีนไก่ ของโปรดพี่ตู่ ชอบ ชอบทาน ไหม เต็มคาราเบล คนเดียวอร่อยแซ่บๆ นะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะ วันเสาร์ อาหารแซ่บๆ ปลาทู เท้าไก่ หน่อไม้ ข้าว น่าทานไหม แซ่บๆ เนี่ยพี่ตู่เอ หน่อไม้อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าทานยังไง พี่ตู่จะ เอาหน่อไม้แบบซอยๆอย่างเงี้ยแต่มันเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะ เนี่ย ปลาร้านัวๆเนี่ย พี่ตู่จะทำอย่างนี้เนี่ย นะ นี่ พี่ตู่จะขยำ ขยำกับข้าวสวย สำหรับภาคกลางนะพี่ตู่เติบโตมา คุณยายเขาทำให้อย่างนี้แหละทีแรกไม่เอาไม่เอาร้องไห้ เพื่อนๆเอ้ยนี่ ไม่รู้ซะแล้วว่า ของอร่อยแบบนี้ หล่นปลาร้าให้อร่อยอร่อย เนี่ย โชว์สักหน่อย เนี่ย ขยำแบบเนี้ย อืม อืม พี่ตู่กินข้าวไม่รู้จักอิ่มใช่ไหมลองเอาไปทำดู ภาคกลางเขาทานกันอย่างนี้ อร่อย นะ มาทานไหม มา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  มะเขือดิบ ผักชี น้ำปลาน้ำปลาร้าแซ่บๆ บ้านพี่ตู่จะทำอย่างนี้ โอ้ยผักชีมัน นี่แหละกินมันอย่างนี้แหละ อืม เพื่อนเหรอ มา ผักชีกับน้ำปลาร้าเนี่ยมันอร่อย อืม อืม หน่อไม้ สู่หล่นไม่มากหรอก เดี๋ยวมันทานไม่หมดเสียดาย อืม ไม่ทานทำให้ดูอ่ะ มันดูหน่อยก็ได้อะ แซ่บแซ่บ พี่ตู่ก็สาธิตให้ดูแล้วว่าบ้านพี่ตู่กินยังไง หน่อไม้ สุดยอดของความอร่อย ปลาทู กำลังข้างกัน มา อืม เป็นไง อร่อย ไปละ ทานต่อ ทานเล็บมือนาง ตู่ชอบแต่ เท้าไก่นี่แหละเอาไว้ทานเล่นๆไปอะไรไป โอ้ยปลาทูอร่อย ของแซ่บเพื่อนๆ เข้าอีกคำนึงเนาะ ไปแล้วนะ คลิปนี้ก็ โอ้เผ็ด ขอฝากเพื่อนๆ อาหารแซ่บๆบ้านๆอร่อย น้ำพริกปลาร้า ผัก เล็บมือนางทอดปลาทูหน่อไม้ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆน้ำปลาร้าราดโอ้ยแซ่บ โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบาย